นะครับ ก็คือนะครับ เราเอาผ้าอุ่น เอาผ้าชุบน้ำเราไปเวฟอ่ะ หรือกระติกน้ำร้อนอ่ะ กดใส่ผ้าแล้วมาเปิด เปิดมันก็คือทำอย่างนี้นะครับเวลาเวลาประคบอ่า ให้เหลือหูดังไว้นะ เหลือจมูกไว้นะ โอ้ยอย่าไปปิดจมูกเขานะประคบก่อนเปิดนะครับ แล้วก็เนี่ย นวด คืนคืนครับสับเบาๆก็คือเรากางนิ้วอย่างนี้นะทำน้ำหลวม ประสบการณ์ตรงมากพี่เข้าห้องน้ำผับบ่อยแล้วตรงนี้
อ๋อท่านนี้เองที่อยู่ในห้องน้ำ
แต่ก็สับๆจะไปสับแรงนะบอกอ้วนอีกแนะนำอย่าทำเลยมึงเชื่อกู มึงไม่ต้องทำเลยแค่มึงตัดผมมึงก็นวดหัวไปในตัวแล้วมึงไม่ต้องทำนะครับก็แค่คลึงๆกดตรงเนี้ยจุดตรงนี้ครับจุดประสาทตรงตรงเนี้ยแล้วก็ลูดมา
หัวคิ้ว
หัวคิ้วแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายครับเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ไปดูบุหรี่สักมวน อะไรก่อนก็ได้สักหนึ่งนาทีครับแล้วก็หรือจะไป ล้วงกระเป๋าเขาก่อนก็ได้นะครับหนึ่งนาทีเสร็จปุ๊บก็เปิด เปิดออกมา
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรด้วยก็ไม่แน่เสร็จปุ๊บก็เอามูสครับตีโฟมไปใส่ถ้วยครับบีบใส่ถ้วยปุ๊บก็ตี ตีตีตีโฟมจะเป็นคู่เล็กๆอ่ะเหมือนพู่กันอ่ะ ปลายแค่นี้ปลายแค่นี้ที่ร้านมันเบอร์ก็ชอบเนี่ย ตีเข้าไป แล้วก็ปาดเลย เพราะเราเปิดเปิดอะไรนะขยายแล้วขยายรูแล้วเปิดรูแล้วแล้วก็มาทาแล้วก็ยกจมูกเขาขึ้นหน่อยแล้วก็ปาด
เปิดรูขุมขน
ปาดคางปาดเขาช่วยได้เยอะมากจะบอกว่ามันโคตรดีเลยเวลาเราเปิดด้วยน้ำอุ่นอ่ะโกนง่ายคือถ้าขนแข็งๆเวลายูแบบอะไรเงี้ยมันโกนง่าย แต่ถ้าขนเบาๆแบบเหมือนที่ ใครนะยุดไว้งั้นก็สบายดึงออกก็ได้งั้นนะมันมันมันสั้นมันมันอ่อนขนอ่อนนะครับก็ตีเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทีนี้
อันนี้ต้องทิ้งไว้หรือว่า
ไม่ไม่เราจะปิดปิดแล้วเนี่ยทีนี้เราก็เอาน้ำเย็นใส่ก็ท่าเดิม นะครับ ปาก ปิด
เมื่อกี้โกนเนี่ยครับ
ยังปิดไว้ เอออีกรอบหนึ่งก่อน
อืม
นะรอบหนึ่งก่อนแล้วก็
หนึ่งนาทีเหมือนเดิม
แล้วก็ออกมา โกน เอาวิธีโกนหนวดแถวแรกนะครับเอาไหนก่อนดีอะ ตรงหนวด ดึงนิ้วตาม นะครับนิ้วตามนะครับตรงไหนตรงไหนบ้างนะมันจะมีเขา อืม นะครับขูดขึ้นมาจะมีเขาตรงเนี้ยตรงแก้มนี้ก็ดึงแล้วขูดขึ้นมา นี่ทำถูกอยู่นะวันนั้นเห็นทำแฟนอยู่ใช่ไหม เนี่ยแถวมุมปากแถวอะไรเนี่ย
ดูคลิปที่ศักดิ์ส่งให้เลย
อ่านั่นแหละครับ อ่าใช่ไหมนั่นแหละเออพี่ส่งให้ใช่ไหมแล้วส่งฝั่งนี้ด้วยส่งกลับมาก่อน นะครับปึ๊บ เสร็จปุ๊บ ยืนบนหัว นี่มีงงไหมสมมติสมมติข้างนี้เราก็ยืนข้างนี้สมมติข้างขวายืนซ้ายข้างซ้ายยืนขวา มันก็ต้องยืนทั้งซ้ายทั้งขวาได้เหมือนกันทั้งคู่ทุกเขาเขาอยู่ด้านนี้เยอะเนี่ยตรงนี้เยอะก็ดึง เข้ามาก่อน อย่าไปแนบมากนะครับเวลาโกนหนวดอย่าไปแนบอย่างนี้นะ บาดเด้อ เพราะว่าจุดเขาเรียกอะไรเนี่ย
ขอบปาก
มันมีจุดโค้งจุดขอบจุดอะไรเยอะตรงเนี้ยปากตรงเนี้ยถ้าเราไปแนบเยอะ เรียบร้อยนะ ชิบแต่มันไม่ไม่มัน เอางี้เหรอซ้อมซ้อมตอนการที่มันได้ปุ๊บเวลาเราลงหนวดอ่ะมันสบายมือเราจะนิ่งนะมือเราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลยนอกจากไปโดนสิวนิดหน่อยลูกค้าลูกค้าไม่ซีเรียสหรอกบางทีเสร็จปุ๊บตรงมุมปาก เอานี่ก่อนนะ ตรงนี้หวีเอ่อเขาเรียกอะไรโกนขึ้นมา ดึงคอเนี้ยถูขึ้นมานะครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าตอนระหว่างระหว่างโกนอ่ะระหว่างโกนอ่ะเรา safe safe หน่อยแก้เขินบางคนนั่งลูกค้าไปอะไรไม่รู้ ชอบลืมตา เราก็แบบโอ้ยจะดูอะไรกูเนี่ย มันเขาไม่ได้ดูอยากดูเราหรอกเขาแบบเขาจะลืมอย่างเงี้ย ลืมตาดูเราแบบอ้าวมันไม่หลับตาวะทำไมเราเราจะหลับตาอัตโนมัตินึกออกไหมบางทีพิศวาสมีไหมแบบ จ้องเราอะ
โรคจิตแล้ว
เออนึกออกไหมแบบจ้องมันมีเดี๋ยวรีเจอนะถ้าโกนหนวดลองไม่ปิดผ้าแล้ว มองเราอย่างเงี้ยเฮ้ยกูจะโกนหนวดนึกออกไหมเราก็เขินเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วก็นี่เลยผ้าผ้าเย็นก็ได้ผ้าอุ่นก็ได้ผ้าหมักผืนใหม่นะ
ผืนที่มันไม่เปียก
เออ เออถ้าไม่เปียกก็ได้ครับเปียกก็สบายตาดี อ่าเย็นๆก็ยิ่งสบาย ครับแล้วก็โกนเลยปิดมันไว้เลยตื่นมาทีเดียวเลยให้มันหลับไปเลยนะครับแล้วก็โกนก่อน นี่ครับมืออ่อนตามโค้ง ตามโค้ง ตามโค้ง เข้ามาแล้วทีนี้เริ่มเข้ามาแล้วขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว นะครับ ทีนี้ตรงปากตรงปาก ดึงนะครับดึงจมูก ดึงจมูก ดึงขึ้นอย่างเงี้ย ดึงขึ้นเนี่ย ให้เป็นหมูอ่ะ ดึงขึ้นเพราะมันจะมีช่วงนี้ละเอียดอ่อนแล้วก็
กรณีลูกค้าเสริมจมูกแล้ว
นะ
ลูกค้าเสริมจมูก
ลูกค้าลองดูก็ถามว่าเออทำมาแพงไหมครับทำมาแพงก็ดึงเต็มที่เลยก็มาถูกไว้ไป ดึงมัน อ่าก็ประมาณนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาผ้าเย็นใส่ ก็เหมือนเดิม มันประมาณสามรอบ
แล้วเราใช้ผ้าเย็นเช็ดไหมหรือว่าผ้าอุ่นเราเอามาเช็ดเคลียร์
ควรจะเป็นพี่ว่าควรจะเป็นผืนใหม่ไปเลยดีกว่า
ผืนใหม่เพื่อเช็ดเคลียร์
ใช่หรือจะเอาผืนนี้ก็ได้มันก็แล้วแต่ร้านอ่ะเออแล้วความสะอาดเราอ่ะ บางทีของพี่จะแจกผ้าเย็นด้วยเพราะเราไม่ได้ราคาแบบแพงมากถ้าทำมันจะเสียเวลาลูกค้าหัวอื่นมากอันนี้ต้องหลักหลักห้าร้อยนะครับถึงจะทำ
สูง
ใช่ถ้าราคาหลักสามร้อยห้าสิบเต็มที่ก็แจกผ้าเย็นแจกน้ำเปล่า แค่นั้นแหละถ้าราคาสามร้อยนะสามร้อยขึ้นก็ประมาณนั้น